กูว่ามึงต้องเลือกแล้วว่ะ คือโลกสองใบของมึงอ่ะเขามาเจอกันแล้วอ่ะ เฮ้ยกูว่าแล้วว่าสักวันหนึ่งอ่ะเขาก็ต้องรู้
มึง กูมาขอคำปรึกษา ไม่ได้ให้มึงมาซ้ำเติม
กูก็ให้กำลังใจมึงไงเพื่อน กูถึงได้บอกว่ามึงอ่ะต้องเลือกแล้ว ทำไมวะเลือกสักคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ
ก็กูไม่อยากเสียใครไปเลยไง มึงเข้าใจไหม กูไม่อยากเสียเลย กูชอบให้คนมารักกูเยอะ
เฮ้ยแต่ถ้ามึงไม่เลือกตอนเนี้ย มึงจะไม่เหลือใครเลยนะเว้ย แต่กูก็เข้าใจแหละ ว่าสองคนแม่งก็เด็ดอ่ะ คนนึงก็น่ารัก อีกคนนึงก็โคตรเซ็กซี่เลยว่ะ เออเป็นกูคงเลือกยากอ่ะ
ๆแต่เอาเข้าจริงๆนะ กูว่ากูชอบโบโย่มากกว่าว่ะ แต่เขาแม่งเล่นตัวกูชิบหายเลย นี่ขนาดเป็นแฟนกันแล้วนะเว้ย กูยังมีอะไรกับเขาไม่ได้เลย แม่งเหมือนถูกปั่นหัวอยู่ตลอดเวลา
แต่มึงไม่เคยได้ยินหรอ ยิ่งยากอ่ะ ยิ่งอยู่นานนะเว้ย
งั้นกูว่ากูต้องเลิกกับสิกแล้วว่ะ ไม่งั้นโบโย่ไม่เอากูแน่ๆเลยอะ
ก็ดีนะ กูว่าก็ปล่อยสิทธิ์เขาไปอ่ะ ให้เขาไปเจอคนอื่นบ้าง เช่นกูก็ได้นะ
<laughs> ไอ้ มึงรอเสียบนี่หว่า ของของกูกูไม่ให้เว้ย
กูว่าคืนเนี้ย มึงบอกเลิกไม่ได้แน่วะ
สิก สิกจะมาทำไมไม่บอกเราก่อนนะ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน ทำไมต้องบอกด้วยอ่ะ เป็นแฟนเหรอ ถึงต้องบอก ปูวันนี้แฟนไม่มาเหรอ
เฮ้ยเราอะโสดมาสักพักแล้วไม่มีแฟนแล้ว
อ๋อเหรอ โสดเหมือนกันเลย คืนนี้บูอยู่เป็นเพื่อนเราหน่อยดิ เราเหงาอ่ะ มาคนเดียว หาคนกลับด้วย
ได้ดิ
นี่สิก สิกไม่จำเป็นต้องประชดเราแบบนี้ก็ได้นะ คุยกันก่อนดิ
ไม่ได้ประชด คิดมากไปเปล่า ชีวิตใครอ่ะ ก็ชีวิตมันดิ ล็อกทำได้ เราก็ทำได้ ไปบู
ไปก่อนนะเพื่อน
Tell me, tell me, baby ทนไม่ไหวแล้วอย่างนี้.